สวัสดีสำบายดีครับ มื้อนี้สิพาเบิ่งการ ปั่นข้าวเนาะครับ ที่พัฒนาจากการฟาดข้าวมาอีกระดับหนึ่ง ที่ฟาดข้าวนั่นก็มีเด้อครับฟาดมือคุมื้อนี้
รับจ้างปั่น
นี่ก็อีกระดับหนึ่งครับ เครื่องปั่นเด้อครับ เอาตัวนี้สอดเข้าเม็ดก็สิออกครับ ขับเคลื่อนด้วยรถไถนาเฮาเนาะครับ ร้อนแล้วบ่แนวสิ
ร้อนร้อนบ่มีเลย
ร้อนแล้วเพิ่นว่าครับ
บ่ได้จักเม็ด
เอาไว้งัวครับเฟือง ปั่นม่วนขนาดครับ แต่กี้ฟาดมือนี่ได้ มือละร้อยนี่ก็อุ้ยเมื่อยเมื่อยเด้ครับคุมื้อนี้ ห่วย ปั่นแนวสิชั่วโมงหนึ่งก็ได้แล้วครับส่ำร้อยมัด
นาทีละ
นั่นแล้วล่ะครับนี่
นาทีละเก้ามัด
อืม นี่คือการพัฒนาของ คนบ้านนอกชุมชนเฮานะครับ
ถ้าแห้งมันก็ออกง่าย
รถไถนี่ก็อย่าเร่งแรงครับเพราะว่ามัน ขี้เฟืองสิออกนำเด้อครับ มีแต่เม็ดงามๆ
ตัวนี้บ่งาม
กองซ้ำนี่กองซ้ำนี่สิโดนปานใดกะว่าเจ้าสิเฮ็ดมื้อนี้
บ้านสามสิบนาทีครับ
สามสิบนาทีครับตัวนี้
บ้าน ร้อยร้อยขาย
ร้อยกว่ามัดเนาะ นี่ครับมัดหนึ่งเพิ่นก็ เฮ็ดมัดใหญ่บ่ได้เนาะมันสิเข้าในหันบ่ได้
ครับเก็บมัดใหญ่บ่ได้ ก็มัดใหญ่ดอกล่ะมัดน้อยมัดใหญ่
อืม
แต่ค่อยกว่าเอามือฟาด
ไข่ก็ฟาดเนาะ นี่ครับนี่แหละครับการพัฒนาอีกขั้นหนึ่งของ บ้านนอกเฮาก็ดีขึ้นมาอีกน้อยหนึ่งครับ ไข่ก็ฟาดอยู่เด้ผมว่า